ผมก็ไม่คิดนะครับว่าวันหนึ่งชีวิตผมจะต้องกลายมาเป็นแบบนี้ กลายมาเป็นคนที่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง ได้ทำสินค้าขายลงร้าน ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยครับว่าตัวเองจะได้เป็นแบบนี้ ผมจำได้ดีเลยครับในตอนครั้งแรกที่ผมตกปลาเนี่ย ผมตกปลากับคุณแม็กเทนนิสันในตอนนั้น และผมตกได้ฉลามขาว ผมตกที่ทะเลอันดามันนะครับแถวๆสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะในตอนนั้น เราขึ้นเรือยอชต์กันไปนะแล้วเราก็ตกได้มาตัวหนึ่งนั่นคือความภาคภูมิใจของผมอันดับแรกเลยครับที่ผมตกปลาได้ และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ตกปลามาอีกเลย และผมก็ใช้ช่วงเวลาวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นของผมไปตามปกติ แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบการทำคลิป และผมก็เป็นยูทูบเบอร์ในทุกวันนี้ ซึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่าผมฟลุกหรืออะไรทั้งนั้น ผมมองว่าผมแค่ทำไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ได้รับรางวัลตอบแทนกลับมา มันคือรางวัลของคนที่พยายาม จนมาวันนี้ครับ สิ่งที่ผมรักที่สุดในวัยเด็กนั่นก็คือการปั่นจักรยานไปต่อยผู้หญิง นั่นก็คือการเข้าร้านเกม และก็ตกปลาในช่วงเย็น และพอผมโตมาผมมีเงิน ผมก็ได้ทำการซื้อเบ็ดตกปลาแล้วก็มาเริ่มตกปลา ในตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยแม่ของผมมักจะห้ามเสมอว่าเฮ้ยอย่าตกปลานะ มันบาปมันไม่ดี ถ้าอยากได้ปลาก็ไปซื้อ ผมก็ฟังแม่ผมนะในตอนเด็กจนผมโตมาทุกวันนี้ ผมมีงานมีการ ผมมีเงิน ผมก็เลยใช้เงินสนองนิดซื้อวัยเด็กของผมอีกครั้งหนึ่ง ผมเปลี่ยนจากความชอบของผมให้กลายเป็นรายได้ ให้เป็นเงินในทุกวันนี้ และผมก็รักมันมากครับ
What you teach, I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ อยู่กับผมแจ็คกี้ วันนี้ไม่ใช่แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับ ไอ้พวกนรก ก็วันนี้นะครับเรามี นัดกับทางร้าน ถ้าจะไม่ผิด FM Fishing นะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำของผมเองนะครับ ที่ผมจะไปซื้ออุปกรณ์ตกปลานะครับ แล้วก็เป็นร้านแรกเลยนะ ที่ผมซื้อรอกเบสมาทำคลิปนะครับ ก็คือเจ้า V-Bass V8 นั่นแหละครับ ที่ผมเอามาออกคลิปก็ซื้อมาจากทางร้านนี้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ประมาณสัปดาห์ที่แล้วเลยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก่อนผมจะไปนครสวรรค์กับคุณกายนะครับ ผมไปซื้อของที่ร้านเขานะครับ เพื่อที่จะมาตกปลาที่นครสวรรค์เขาก็คิดถึงผมมาแหละเพราะว่าเขาบอกว่าโอ้หายหน้าหายตาไปนานเลยนะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ว่าไงเป็นยังไงบ้างเอ้ยได้ข่าวว่าทำเหยื่อไหนลองเอาเหยื่อมาขายหน่อยสิผมก็ฮะเราก็เลยเกิดอาการ dealer กันนะครับแบบคุยกันว่าจะเอาอะไรยังไงจะเอากี่ตัวอะไรสุดท้ายนะครับตอนแรกเขาบอกเขาจะเอา10 ตัว แต่สักพักนึงเขาบอกว่าเอ้ยถ้ามัน work มากขนาดนั้นก็เดี๋ยวพี่ขอ 20 ตัวเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเอามาที่ร้านพี่ได้ประมาณวันไหน ผมก็เลยว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ เพราะว่าผมเนี่ยต้องลงต่างจังหวัดไปทำธุระก่อน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวผมทำส่งให้อะไรอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่าโอเคได้เลย เดี๋ยวยังไงว่ามานะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการทำพาเจ๊งนะครับ 20 ตัว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พาเจ๊งนะครับที่ทำสีขึ้นมาใหม่หลายตัวเลยนะครับนี่เป็นชุดแรกเลยที่ผมทำสีทองขึ้นมานะครับแล้วก็มีสีฟ้านะครับสีเขียวเรืองแสงนะครับโอ้สีส้มก็มานะครับตอนนี้สีส้มมาแล้วนะหลายคนหาสีส้มกันตอนนี้มาแล้วนะครับมีใครคิดถึงเวฟร้อยผมบ้างนี่นะครับยังเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยต้องทำเพิ่มนะครับเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโซ่ราวลิ้นแล้วก็ชุดข้างนะครับตอนนี้แต่ขับได้นะแต่อย่าขับแรงเกินนะครับแล้วก็ขับแซดเกินไปนะต้องค่อยๆขับโอเคเดี๋ยวเราไปส่งของกันดีกว่าครับไป let's go ดีครับ <laughs> ร้านชื่ออะไร FM Fishing
FM Fishing
F Fishing ใช่ไหม
เออ กี่ตัว
ตัวละ 20 ตัวพี่อยากจริงก็ตามมา
เออ
<laughs> อันนี้พี่เจ้าของร้านชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อฝ้ายค่ะ
พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายนะครับผม ปกติก็นานๆทีจะมาบ้างอย่างเงี้ยถ้าของไม่ได้ขาดอะไรเลยก็จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ก็จะอยู่แต่บ้านไปตกคลิปเลยตกปลาอัดคลิปเลยแต่ถ้าขาดก็จะวิ่งมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมาซื้อ
อืม
สังเกตแต่ละตัวครับจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าคือทำเหมือนกันได้แต่เราจะเน้นแบบของใครของมันเลยใครซื้อไปแบบหน้าตาแบบนี้ก็คือได้หน้าตาแบบนี้เป๊ะเลยไม่เหมือนกันแน่นอนอารมณ์เหมือน limited อะแต่ว่าตัว limited ผมเคยทำนะ5ตัว เหมือน gen หนึ่งอะ gen หนึ่งก็ผมก็มีเก็บอยู่แต่ว่าไม่ได้ขายเพราะว่าเก็บไว้ดูต่างหน้าคือลูก
มันต้องมีเก็บของพวกเนี้ย
ใช่ครับเพราะว่า
เก็บไว้
มองว่าถ้าเราทำ gen หนึ่งขายต่อไอ้คนที่ซื้อไปตอนแรกอะมันก็น้อยใจไง
อือฮึ
เราอยากปล่อยให้มัน rare ไปเลยอะและอีกอย่างคือมันมีปัญหาเราไม่อยากทำของมีปัญหาขายอะ
ไม่เหมือนกันจริงๆแหละ
ใช่ไม่เหมือนกัน <laughs> แต่ทำเหมือนกันได้ทำเหมือนกันเป๊ะได้ตลอดจะสีดำล้วนหน้าตาลวดลายอย่างเงี้ยได้เหมือนกันหมดเลยเหมือนกันเป๊ะเลย แต่แค่รู้สึกว่า อยากจะทำอะไรใหม่ๆอะพี่เข้าใจไหม
อืม
ผมพวกแบบชอบทำอะไรใหม่ๆ เนี่ยก็มาดูครับว่ามีอะไรบ้างในร้าน ในร้านก็จะมี ของที่แบบ ครบเครื่องอะ
อืม
ครบเครื่องเหมือนร้านไอ้กายอะไอ้กายก็จะประมาณนี้แหละแต่ของเขาจะเยอะกว่าเห็นปะสมิงผมมีสมิงตัวใหญ่ของก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะ ใช้ มีสายช็อคมีเหยื่อมีทุกอย่าง ในนี้มีลอกขายด้วยนะทำเป็นเล่นไปนี่มีแต่ว่า PR ใช่ไหมพี่ตัวที่ราคาถูกสุดในตระกูลแต่ว่าเอามาลงด้วยเนี่ยมีสปรินท์ด้วย
เน้นราคาแบบว่า ตัดสินใจกันซื้อง่าย ถ้าแพงๆมันก็ มันจับยากอ่ะลูกค้าตัดสินใจยาก
ใช่
ตัว2-3 พันอ่ะก็โอเคแล้วใช้ได้เดี๋ยวนี้โลกแบบว่ามันราคาไม่สูงแล้วมีประกันอย่างตัวเนี้ย1,000 กว่าบาทงานวีเบสเนี่ย
เอ้ยอันนี้เอ้ยสวยนะ
เบาด้วย
1,900เอ้ยแต่สวยนะตัวนี้
สวยน้ำหนักเบาด้วย
เงาดี
ประกันอีกปีหนึ่ง
เออเพิ่งเคยเห็นเลยว่า VBAT ทำตัวนี้ด้วย
ใช่มันทำออกมาดีเดี๋ยวนี้ถึงบอกว่าโลกราคาไม่ต้องไปสูงมาก เล่นได้
Monster เออแต่ VBAT ตัวนี้สวย
ลูกปืนเซรามิกด้วยนะลูกปืนเป็นแต่งใช่ลูกปืนเซรามิกแต่ง
ของ VBAT นะพี่ รอกกลมนี่แหละผมกำลังเล็งๆไว้อยู่ตอนนี้ เล็งๆเอ้ยเล็งรอกกลมกับสปินตีเหยื่อปลอมเต็มไปหมดเลยคันไม่ต้องพูดถึงนี่ เกลื่อน มาหาตำกันได้นะ
ชันคัน ถ้าหักให้มันหักในร้านเลย งั้นดิ
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้เสียวแทนเลยเนี่ยโอ้โห
อันนี้คือ 10 20
โคตร โคตรเหนียวเลยสปิน10 20 วีแบทโอ้เหนียวเหนียวจัดเลย
ไดฟูจิ แข็งปึ๊ก
โอ้โหอันนี้ก็มีแผนว่าผมจะเล่นสปินนะครับกะว่าจะเอาสปินสักตัวหนึ่งไปงานกระพงแล้วก็หางานครอบคลุมตอนนี้แต่ไม่แน่พี่ผมอาจมาเอาคันส่วนรอกเดี๋ยวผมลองหาไปเรื่อยก่อนตอนนี้
แต่ตอนนี้ลูกค้าซื้อแล้วไงเอามา test ไม่ได้
เหรอเทไปได้ไม่เอากลับด้วยกลัวเมียสุดจริงๆ
ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนลูกค้าร้านนี้เป็นแบบนี้แหละ ฝากของได้จ่ายตังค์หมดเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วตึงด้วยจ่ายตังค์แต่ไปแอกกาเอากลับบ้าน <laughs> กลัวเมียด่า
ขายพร้อมอุปกรณ์
เพิ่งเคยเจอเลยแบบกลัวเมียด่า
เต็ม มีไม่ใช่ว่าเคสนี้เคสแรกนะอันเนี้ยเคสที่3ที่4แล้วมั้ง ไม่กล้าเอาเข้าบ้านเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อน เกรงใจเขา
อย่างสุดท้ายเดี๋ยวพี่บอกร้านพี่หน่อยว่าร้านพี่อยู่ตรงไหน
อยู่เส้นอันนี้เขาเรียกอะไรวะถนนสวัยประชาราษฎร์
อ่า
ติดกับคาแคร์ไฉไลตรงข้ามกับหมู่บ้านเพชรอนันต์ อยู่ตรงคลอง4ลำลูกกามันขึ้นกึ่งกลางเลยนะเราอยู่กึ่งกลางระหว่างลำลูกกากับธัญญะเลย
อ่าใช่ เดี๋ยวปัก location ไว้ให้ใน description location เผื่อตามมาที่ร้านนะครับมาลองดูได้สติกเกอร์ทุกคน
ได้ โอเค
<laughs> ถ้ามาซื้อ
อยากเจ๊งก็ตามมา
หมดบอกแต่อยากเจ๊งก็ตามมาโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับไปแล้วครับ
ครับผม
โอเคนะครับก็20ตัวนะครับผมขายราคาส่งตัวละ50 บาทนะครับใครซื้อไปก็นั่นแหละ คือผมเริ่มต้นที่10ตัวนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมจะไปทำธุระของผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม